สวัสดีค่ะ ท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นดวงสัมพันธ์ต่อกันนะคะ ต่อไพ่ต่ออาจารย์ และก็เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาที่คุ้มครองตัวท่านครูบาอาจารย์ท่าน หรือแม้กระทั่งเทพเทวดาที่คุ้มครองอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่อาจารย์เคารพบูชา องค์พระพิฆเนศองค์พ่อปู่ฤาษีตาไฟ องค์พญานาค ที่จริงแล้วอาจารย์ศรัทธาหลายพระองค์มากๆ องค์พระแม่กวนอิมก็มีนะคะ นี่คือพลังงานที่ดึงดูดท่านเข้ามา ลองฟังดูนะคะว่า ภายในเจ็ดวันที่จะถึงหลังจากดูคลิปนี้ มาดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงช่วงนั้นได้เลย เพราะเป็นแรนดอมเข้ามาฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะ ดูว่าดวงของท่านมีเกณฑ์จับเงินแสนเงินล้านกับเขาไหมภายในเจ็ดวันนะอ่าแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ แต่อย่างต่ำนี่ต้องแสนขึ้นแหละนะคะอ่ะมาดูกันไพ่จะบอกว่าท่านมีโอกาสนั้นไหม ภายในเจ็ดวันนะ ท่านมีโอกาสที่จะจับเงิน เงินแสนเงินล้านกับเขาไหม ห้าใบค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงใบที่หนึ่งค่ะ อ่าอันเนี้ยนะคะเป็นเรื่องที่เราอ่ะเหมือนกับใช้จิตสื่อนะคะอาจารย์เห็นดวงจันทร์อ่าท่าน เอ่ออาจารย์ไม่ได้แปลความรัก เพราะฉะนั้นอาจารย์แปลในเรื่องของโชคลาภ พลังงานไพ่สองใบเนี่ยจึงเป็นการใช้จิตของท่านสื่อถึงจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชานะคะโดยจิตเราอ่ะน้อมเข้าไประลึกถึงหรือสวดมนต์ก็ได้นะคะเป็นการ เหมือนกับดึงพลังงานน่ะจักรวาลที่รอบๆตัวท่านน่ะนะ เขาจะรับรู้ได้นะแล้วก็จะเปิดดวงให้ท่านเนี่ยเห็นไหมคะเปิดละ เปิดดวงกุญแจไขปัญหาทุกอย่างปลดล็อกเนี่ยเห็นไหมท่านก็ต้องประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ฝันหรือความรักก็การก็ก็แปลความรักได้ด้วยเหมือนกันที่งองแงงหันหลังให้กัน ก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะกลายเป็นความรักที่ไปถึงฝั่งฝันมั่นหมายแต่งงานได้แจ็คพอตอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้ใบแดงคือแจ็คพอตรางวัลใหญ่ท่านต้องได้แน่นอนลุ้นที่ใบสุดท้ายค่ะเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้คือไพ่อะไร โอ้โห ท่านได้แน่นอนนะคะเนี่ยได้เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้บินลัดฟ้าหรือได้อะไรที่ พลังงานจักรวาลเหนี่ยวนำมาให้ท่านท่านสุขสมหวังยิ้มแบบมีความสุขเพราะฉะนั้นท่านได้หยิบเงินแสนเงินล้านได้แล้วแต่พื้นดวงและได้มีคนอุปถัมภ์ไม่ว่าจะได้จากโชคลาภลอยหรือได้จากคนรักช่วยเหลืออ่าได้แจ็คพอตน้อมรับไลค์แชร์ไปจงเกิดขึ้นกับท่านแบบเร็วฉับพลันทันใดค่ะ